เคยเข้าแต่เส้นใหญ่แล้วไปเข้าไฟแดง
เอาไม่ไม่นี่ต้มเลย
มีเลี้ยงวัวนะครับวัวเนี่ย วัว ก็ นี่ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยววัวเลย อยู่ที่เลยนะครับเนี่ยวัววัว วัว
ร้านก็ดี แต่บาลา
หวานเบาๆไม่หวานเยอะ คือไม่แน่ใจหวานต่างจังหวัดนะพูดตรงๆคือ
อ๋อใช่ค่ะ
ต่างจังหวัดนี่คือแบบ
ราคาหวานของลูกค้ากับหวานของร้านก็ต่างกันอีก จะจะจะบอกลูกค้าทันทีว่าอย่างไซรัปของเราเราจะใส่สองปั๊มก็คือ ยี่สิบ มล ต่อชั่วโมงออนอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าปกติทานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ขาวยังแบบ
ฉันไม่ถือเลย
คือเสื้อผ้าไม่ขาย
เลท The best rate ค่ะ
ที่เลยวัดที่สองนะครับ ตอนนี้มา วัด วัดถ้ำพามึง วัดถ้ำผาบิ้ง วัดถ้ำ วัดถ้ำผาบิ้งนะครับ นี่เลย นี่วัดนี้เลย โอ้ยเหมือนจริงเลย
ก็คือมาจากป่า
อ๋อ วัดเด็ก
คนที่มาเจอมาเจอก่อนตั้งแต่หลวงปู่มั่นมาเจอซึ่งนานมากแล้วแล้วมีถ้ำมีแน่สมัยก่อนหลวงปู่มั่นอีก เพราะฉะนั้น
ถ้ำนี้มีอะไรคะ
คือหลวงปู่มั่นบอกว่าพระอรหันต์ในยุคเก่ามาเคยมานิพพานที่นี่ แล้วก็พระอรหันต์มานิพพานที่นี่เยอะแล้วก็มีรอยพระพุทธบาท รอยที่ไม่ได้มีตามตำราประวัติแต่ว่าแท้ครับ
อะตอมที่นี่ป่ะที่มีพญานาคด้วยป่ะ
ใช่ป่ะแล้วก็มีถ้ำเนี่ยตั้งแต่พศสองสี่หกหนึ่ง เนี่ยหลวงปู่มั่นมาที่นี่แหละ รอยรอยรอยพุทธบาทที่เนี่ยต่างจากที่อื่นเพราะว่ารอยมันติดอยู่ข้างบนเพดานถ้ำ
แล้วก็ ไอ้ทางเดินเนี่ยพวกเราทำบุญกันไหม
ใช่นี่นี่เราทำหมดเลย
เออพวกเราทำบุญกัน
ไม่ได้
ก็คือ ลืมไหม เขามีคณะอะตอมและ and friend
วัดเด็กวัดเด็ก
เราบูรณะหมดเลยสีเขียว
เออรบกวนอย่าเหยียบ แมลง
ไหนวะ
ตายแล้วมั้งนั่นมันอื้อเหรอ
เห็นไหม
พาเพิ่งมากวาดมันมีมันมีค้างคาวเยอะนะครับระวังแล้วก็ห้าม ห้ามนั่งบนพื้นเพราะฉี่ค้างคาวเยอะ
อ๋อตายแล้ว
เดินแบบเหยียบเหยียบดูด้วยนะ
ทูยูทูยู
พี่แดงใส่ได้คนเดียวนะ ตอมที่เก็บไว้ไปทำไมเอาปะ
ถวาย
นี่ไง
อายุเท่าไหร่เหรอ
ใช่เพราะว่าถวายได้
อ๋อ เก็บเก็บ
ชวาชวา
นี่เดินเดินเดินตามนะ
ฮะ
นี่
แป๊บนึงมึงรอก่อน
ลงมาทุกวัน
โอ้ยเจ๋งว่ะ โอ้โห
ต้องเดินข้ามแบบนี้นะคะ
ไม่ไม่ไม่พี่อยู่ข้างล่าง
คืออันนี้ทริคก็คือห้ามเดินตรงนี้นะคะ เพราะมีฉี่ค้างคาว ตอนว่า
นี่มันร้องด้วยปิ๊บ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 
พี่ต้องมาเนี่ยพี่ใส่เลย
เฮ้ยข้างในมีเวนนำเลยเลย
ใช่ได้กลิ่น
เนี่ยรอยพุทธบาทอยู่ตรงเนี้ย
เป็นแมนอ่ะเป็นแมนเพียบเลย
แต่เดินมาอีก
เนี่ย
ไหนไหนขอดูรอยพระบาท
เป็นแมน
เนี่ย
บนนี้เหรอ
รอยพุทธบาทอยู่ไหน
โอ้โห
ใช่
อุ้ยค้างคาวเยอะมากเลยเห็นปะ
เวนแมน เออเออเห็นเห็น
งั้นกูต้องเดินแล้ว
เป็นแมน
อุ้ยอุ้ยขนลุกว่ะ
ตอมตอมฝากหน่อย
ใช่ข้างคาวใช่ไหม
ใส่พานหน่อยนี่ไงพานอ่ะ
นี่นี่
นี่เดี๋ยว
นี่นี่นี่
เอาพานมาดิ
เห็นครับ
นะค้างคาวแบบสุดมากอ่ะ
น่ากลัว
อันนี้เราจะไปถวายพระกันนะคะ
นี่ไงมันหนีมันบินเลย
โอเค
ทำพี่ใส่อะ
โอ้ย
มันมันมันแค่โฉบไม่ค่อยกัดหรอก แต่ถ้ากัดก็คือไปฉีดยาแก้โรค
แบบบ้า
ใช่
แบทแมน
เป็นแมนเยอะมาก
สั่งพระมาเถอะ
อืม
อืม
พี่รอยที่บาทอยู่นี่เนี่ย
ไหนนี่นี่พี่แดงถ่ายนี่รอย
เนี่ย
ไหน
โอ
พุทธบาท
ไหน้
อุ๊ยอะไรครับ ทำไมมันบินนะ
ก็มึงมาไง ต้องมีอะไรมึงมา
ทำไมอ่ะ
งั้นเรากลับตรงนี้ดีกว่าตอม
มึงมาไงนี่พี่แดงมาถ่าย
เออกลับแล้วแหละ
กลับวันนี้กลับวันนี้พวก
หืม
นี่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 
เรา
มีอะไรอ๋อ
รอยพระพุทธบาทอยู่นี่สีทองทอง เขาแปะทองแปะ
สีทองที่เขาแปะทองอ่ะ
อันนี้คือพวกเราก็มาแปะ
ขึ้นไปแล้ว
ใช่เพราะไม่ สั่งมาเราก็เป็นคน จะจ่ายเรื่องทองเรื่องเงินนี่แหละ
แต่เราไม่ได้ขึ้นไปแปะ
อ๋อนี่เป็นธงเหรอแผ่นธงจริงๆเหรอตรงเนี้ย
อ่า
โอ้
แล้วมีพระพุทธรูปที่นี่ก็โดนขโมยไปแล้ว
พระประธานก็เราถวาย
ที่เรามาถวายก็มีโดนขโมย
พระประธานปิดทองก็เราอันนี้ก็เรา
อืม อืม
เป็นไง
ฮะดีแต่กลิ่นทั้งกลิ่นขี้ฉี่ทั้งข้าวคือหนักมาก
กลิ่นนะ
อ่าหนักนิดนึง เขาก็เข้าไปแล้ว แต่ อืม
ถ้ำถ้ำ
ถ้ำพญานาค
จะหยอดตรงนี้เลยไหมเออยังไม่ได้ที่
ต้องแก้วพญานาคแก้ว
พญานาค
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขออธิษฐาน
ใหญ่ อ่ะ
อธิษฐาน พญานาค
พี่แบร์เอาไอ้นี่เอาเงินไปอธิษฐาน
เออเข้าไปเข้าไป
เออ
ไหมพี่
พี่พี่นี่พี่อมนี่
อ่ะโอเค
ที่สองพัน
เข้าไปเลยปิดประตูเพราะว่ายุงเข้า
ตรงนี้ไม่ค่อยมียุงหรอก
นี่เต็มหูเลย
อืม
อันนี้ปะ
ไม่อยู่
หยอดตังเลยนะ
สี่อัน
สาธุค่ะ
อืม อืม อ่ากลับแล้วเมนชี เมนชีมาก จะทำบุญ
คือทำบุญกวาดกวาดวัดทำความสะอาดวัดเขาเชื่อว่าจะล้างแบบสิ่งไม่ดีไงพวกความแบบความซวยความแบบ
อ่า
อะไรที่มันเข้ามาในชีวิตอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทำบุญทำความสะอาด
อ่า ถือโอกาสเจอเราก็กวาดเลย
เออ เออ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ครั้งแรกมาที่เลยก็ก็เมืองแรกๆไม่เคยมีอะไรมากครับก็กินข้าวกินกาแฟสบายๆแล้วก็ราคาที่นี่ก็ไม่เคยแพงเท่าไหร่เลยแบบนี้ก็จริงๆมายากนะครับเอ่อไม่ตั้งใจมาก็ไม่เคยมีโอกาสจะมาอยากจะไป เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับในไทยอยากไปด้วยเหมือนกันว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้